คนดังเนี่ยเสียงเขามีพลังเสียงเขามีมูลค่านะคะเสียงคนดังเนี่ยมีความหมายนั่นเองนะคะสงสัยจะเป็นรูปธรรมก็คราวนี้คุณผู้ชมนะคะเพราะว่าเหตุมันเกิดมาจากพระเอกสุดหล่อของเราพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์นั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทวิตภาพทางม้าลายคุณผู้ชมทวิตไปทวิตมาเฮ้ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลง
อืม คนแชร์เยอะมากเออ
แต่เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมไปดูนี่ก่อนนะคะพี่ติ๊กเนี่ยทวิตผ่าน Twitter ส่วนตัวเอาไว้เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมนี้เองคุณผู้ชมนะผ่าน
ค่ะ
account ติ๊ก_ผลดีค่ะทวีตว่างี้นะคะพาม และแล้วทางม้าลายนี้ก็ยังอยู่คุณดูภาพทางม้าลายปกติข้ามไปเรา
เออ
อื้อฮือ
ก็จะไปเจออีกฝั่งถนนหนึ่งถูกไหม
ค่ะ
นั่นสิ
แต่ว่านี่พี่ติ๊กบอกว่าแสดงว่าเขาใส่ใจสิ่งแวดล้อมจริงๆนะครับแล้วก็ตามด้วยอีโมติคอนรูปตบมือรัว
เออ
เออ
คุณผู้ชมดูภาพที่พี่ติ๊กทวีตกันชัดๆนะเราคิดตามนะ
อืม
ข้ามทางม้าลายเนี่ยมันมีพุ่มไม้เป็นเกาะกลางอยู่แบบนั้นเราข้ามแล้วเราไปไหนดีอะ
อืม
เราข้ามแล้วเราเข้าพุ่มไม้เลยหรือเปล่านะคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยค่ะบอกว่า พอเราเดินข้ามทางม้าลายไปถึงพุ่มไม้แล้วเราจะข้ามถนนต่อกันยังไงอะคุณสองคนคิดสิ
อืม ค่ะ
หรือเราจะต้องเป็นศิษย์วัดเส้าลิ้น
นั่นสิ
ดิฉันก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละเหนื่อยแล้วตอนเนี้ย
นี่แหละค่ะ ต้องตีลังกาข้ามไปหรือยังไงดี
นี่ไม่อยากจะคิด
เพลีย
ไม่อยากจะคิดถึงวันฝนตกเลยอะเธอจ๋า
ฉันนั่งตรงนั้นแหละฉันเพลียแล้ว
แต่นี่ผลปรากฏว่าผ่านไป1สัปดาห์คุณผู้ชมค่ะอภินิหารมีจริง
นั่นไง
แฟนคลับมารายงานผลดูสิ before และ after นะคะ
เออ
บอกว่านี่คือผลพวงจากที่พี่ติ๊กทวีตไปหรือเปล่าล่าสุดตอนนี้ไอ้เกาะกลางถนนเนี่ยซึ่งต้นไม้เนี่ยนะ
อืม
หายไปแล้วนะปรับไปแล้ว 2ฝั่งเลยนะเธอบอกว่าเธอทำงานอยู่แถวนี้เดินสะดวกขึ้นค่ะก็ต้องขอบคุณพี่ติ๊กด้วย
ไปไหนอะ เออ
ต่อจากนี้จะได้ข้ามถนนอย่างสบายอกสบายใจมากขึ้นนะคะ
โอ้โฮค่ะอืม
ซึ่งพี่ติ๊กเนี่ยเข้ามาตอบกลับด้วยค่ะบอกว่าดีใจแทนนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทางผู้รับผิดชอบด้วยค่ะก็ต้องขอเป็นกำลังใจกับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในพื้นที่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ทำเสร็จในเร็ววันเลยนะคะเพราะว่าแบบนี้ถ้ายังไม่ทำเนี่ยน่าจะสัญจรลำบากกันอยู่ทั้งคนเดินแล้วก็วีลแชร์อะไรต่างๆด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
หลังจากนั้นแฟนคลับเขาเข้ามาคุยต่อค่ะบอกว่าเห็นด้วยกับพี่ติ๊กนะแล้วก็พูดไปถึงปัญหาทางเท้าในบ้านเราเอาจริงๆก็หลายพื้นที่ที่
อืม
จ้ะ
ปัญหาทางเท้าบ้านเราเนี่ยอีหลุกคลุกคลักกันก็มี
ค่ะ
อืม
อืม
พี่ติ๊กเนี่ยก็มาตอบกลับอีกค่ะด้วยข้อความนี้ระบบสาธารณะจะสะท้อนคุณภาพชีวิตของคนในบ้านเมืองนั้นรวมทั้งการรับผิดชอบอย่างซื่อสัตย์ในหน้าที่นั่นคือความสง่างามของผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยค่ะปรบมือ
อืม ใช่สุดยอดนะคะอย่างที่เขาบอกไปเนาะเสียงของคนดังเสียง
ใช่
อืม
ของพี่ติ๊กอาจจะมีพลังก็ได้อืมค่ะ
มีความหมายมีพลังจริงๆนะคะจริงๆเสียงประชาชนทุกคนก็มีความหมายเหมือนกันแต่ว่าหลายคนเนี่ยบอกเลยว่าชื่นชมคือพี่ติ๊กหล่อแล้วหล่ออีกคุณผู้ชมนะหน้าก็หล่อใจก็หล่อแล้วบวกกับเหตุการณ์นี้โอ้โหอย่างที่พี่แจ็คบอกเลยเสียงคนดังเนี่ยมันมีพลังจริงๆนะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อแต่บางคนก็บอกว่า
หรือบางคน อาจจะไม่เกี่ยวกับพี่ติ๊ก
จริงนะคะอาจจะเขาจะทำอยู่แล้วปรับปรุงอยู่
อ้อ
อ๋อ
แล้วก็ได้นะคะแต่อย่างน้อยก็ทำให้เห็นว่านะคะการสะท้อนความคิดเห็นของเราจริงๆไม่ใช่แค่พี่ติ๊กทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะคะแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็ได้
ใช่ ค่ะ เดี๋ยววันนี้อยากให้พี่
ใช่
อืม
ติ๊กเนี่ยช่วยมาถ่ายภาพแถวแถวอโศกแถวบ้านดิฉั
ค่ะ ค่ะ
อายังไงอะ
ทำไมคะ
นสะดุดฟุตบาทหลายรอบแล้วพี่ติ๊กว่างไหม
คุณค่ะเมื่อวานนี้ฉันขับรถไปส่งคุณโอ้โฮลงหลุมหน้าสั่นเหมือนกันนะคะ
เออ ค่ะ
ก็
เอาเป็นว่า
ได้อยู่ค่ะใช้ได้อยู่
ดิฉันว่าเอาเบอร์ติดต่อกรุงเทพดีกว่าไหมคะ
<laughs> ไม่ใช่
เออ
ฝาก
อะไร
อะ
ด้วยฝากด้วย
นะพื้นที่อาจจะหลากหลายเขา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ค่อยๆดูแลกันไปนั่นแหละนะคะ
อืม